อย่าลืมนะคะว่าเรายังต้องแล้วก็เว้นระยะห่างค่ะกฎง่ายๆที่เรา
เราถือว่าณตอนนี้นะครับการได้ช่วยเหลือสังคมการได้ออกมาช่วยเหลือเยียวยา แล้วก็ แบ่งเบาภาระให้กับทาง โรงพยาบาลทางหมอนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วมังกรฟ้าเนี่ยที่มอบเงินให้หนึ่งล้านบาทนะฮะ ก็คือหลักๆที่เราวันนั้นเราแถลงข่าวเราจะไปซื้อพวกอุปกรณ์การชุดนอนนะครับของผู้ที่ที่ป่วยที่โควิดที่โรงโรงพยาบาล
ครับ
แต่คนนี้นะครับทางบริษัทโลตัสเนี่ยก็เป็นคนจัดการให้ทั้งหมดนะครับเราก็ซื้อได้แค่ประมาณสองร้อยห้าสิบชุด สั่งมาได้แค่นั้นเพราะว่าทางโลตัสเขาเขาเป็นคนดำเนินการหมด ก็เลยปรึกษากับคุณแทมนะครับเจ้าของมังกรฟ้า ผมจะขอ นะครับขอซื้อเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ ที่มีความจำเป็นมากนะตอนนี้กับโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม นะครับทางคุณแทมก็คิดว่าเฮ้ยดีมากแต่เครื่องมันก็ตกประมาณสองล้านแต่คุณทำให้มาหนึ่งล้านบาทนะครับ ผมก็โอเคไม่เป็นไร ในในเมื่ออยากต้องการที่จะช่วยเหลือแล้วก็เอาเงินส่วนตัว
ครับ
นะครับ ไปอีกหนึ่งล้านบาทนะครับมากับคุณแทมกับมังกรฟ้าเพราะฉะนั้นเครื่องนี้
ครับ ครับ ครับ
หมอบอกเลยว่า คนป่วยโควิดเนี่ยจะต้องเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยสองวันครั้งสองวันครั้ง แล้วทางโรงพยาบาลใหญ่ๆหลักๆก็ไม่ไม่เอาสามารถเอาเครื่องนี้ออกมาได้ต้องใช้เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ไปตามโรงพยาบาลสนามอันนี้สำคัญมากผมก็จะพยายามหาให้อีกหนึ่งเครื่องให้ได้เพราะเมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกแล้วขออีกหนึ่งเครื่องเถอะเพราะตอนนี้ มันก็ลำบากจริงๆนะครับก็ได้ข่าวว่า นะครับในหลวงรัชกาลที่สิบท่านก็ส่งนะครับสั่งซื้อไว้อีกสิบเจ็ดเครื่องแต่ก็จะให้โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานคร นะครับวันนี้ก็รู้สึกว่าเราดีใจนะครับที่ได้ได้ช่วยเหลือส่วนรวมนะโอกาสนี้นันนี้นะครับแล้วก็ วันนี้คอมมานโดที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับก็จะ มอบเงินให้ผมหนึ่งล้านบาท เป็นค่าพรีเซนเตอร์ต่อปีที่สองแล้วผมก็บอกแล้วว่าหนึ่งล้านบาทของคอมมานโด นี่คืองวดแรกแล้วจะมีงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้าผมก็จะเดินตามชุมชน นะครับเดินตามชุมชนที่มอบกับพี่น้องประชาชนนะครับครอบครัวละห้าร้อยบาทเหมือนกับปีที่แล้ว นะครับแต่คราวนี้ผมจะรัดกุมมากที่สุดแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุด safe มากที่สุดนะครับวันนี้คอมมานโดก็มามอบให้กับ ทางกทมไว้สำหรับให้กับ พยาบาลให้กับผู้ที่ทำงานเจ้าหน้าที่ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับหนึ่งร้อยลัง แล้วก็น้ำผลไม้ยูคุอีกนะครับ ก็จำนวน หนึ่งแสนบาท แต่ก็จะมอบให้เรื่อยๆ ถ้าหมดปุ๊บ เครื่องดื่มคอมมานโดนะครับ ก็สามารถที่จะบริการได้หมดเลยนะครับ ว่าจะที่ไหนก็ฟรีครับ รับรองว่าณเวลานี้เราจะไม่มีการมามาเรื่องเกี่ยวกับเฮ้ยต้องสั่งมาเซลไม่เอาครับ เราให้ฟรีหมดจริงๆ อะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมอะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมนะครับทั้งมังกรฟ้าทั้งผมทั้งคอมมานโดยินดีที่ช่วยเหลือครับผม
ครับก็ต้องขอขอบคุณทางทางพี่บินด้วยนะฮะที่เขาเรียกว่าเป็นสะพานบุญให้กับโครงการของทางมังกรฟ้านะครับได้สานต่อความตั้งใจในหลายๆส่วนหรือ
ครับผม
passion ของเรานะครับผมขอบคุณครับ